โอ้ย นี่ครับเหยียบเหยียบ เหยียบก้าวเหยียบหัวน็อตพอดีครับก้าวก้าวเหยียบ อ้าวลืม นะครับ ใส่ถุงมือ พอดีกล้องยังไม่เคยผ่านการ ใช้งานนะครับ ใช้งานงานแรก กล้องเพิ่งสั่งมา ติดตั้งเสร็จไม่รู้ว่า ความสูงของรางมันมันต่างกันนะครับ แต่ก็น่าจะใกล้เคียงกัน พอดีมันที่ที่จริงมันก็ติดตั้งได้ได้หลาย หลายแนวครับแล้วแต่ จะเอาแนวนู้น พอดีพื้นที่มันบังคับผมดูแล้วก็เลยติด ท่าเนี้ย คนอาจจะติด ติดรางเป็นแนวแนวยาวแบบแบบเนี้ยคู่กันแล้วก็แผงก็จะเป็นแบบด้านยาว ด้านยาวเรียงกันมาสี่แผงเรียงมาแบบเนี้ย ที่ผมดูแล้ว ระยะระยะของกระเบื้องลอนคู่ผมเลยติดตั้งแบบเนี้ย ชุดหนึ่ง นะครับชุดสี่สี่แผงอาจจะใช้ตัวเนี้ยสิบตัว เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาติดตั้งเลยแล้วกันครับ ไม่รู้ว่ากล้องโดนขึ้นมาแล้วโดนความร้อนโดนแดดแล้วมันจะ แห้งไปหรือเปล่า ระยะ ช่วงนี้ผมจะเว้นเว้นห่าง เป็นระยะห่าง เราต้องวางรางวาง ต้องวางรางดู ดูระยะห่างของจุดที่จะ ติดตั้ง จะเกร็งท้องพอดีผ่าตัดไส้ติ่งมาแล้วยกหนักๆแล้วมันเกร็ง มันเกร็งท้องไม่ค่อยได้ หัวหัวหนึ่งสองสามสี่หัวที่สี่ เป็นหัวที่สี่ ประมาณนี้ กล่องนี้โคตรหนัก เดี๋ยวต้องวาง ไปวางไว้ดูก่อน เซตนั้น นี้ หนึ่งสอง หนึ่ง สาม สี่ นี้ ต่างจังหวัด อันนี้ หนึ่งสติงสองสติง ระยะนี้ ช่องว่าง จะดูช่องว่างไม่ค่อยพอ ต้องประมาณนี้ ช่องนี้หนึ่งสองสาม สี่ ขยับ นี้ ต้องลองยึด แผงขึ้นดูก่อน ตอนนี้ต้องไม่ให้ตากแดด เดี๋ยวโดนแดดแล้วมีปัญหาพวกแบตเตอรี่เนี่ย แลกเชือก ดีรอยเจาะของรูน็อตเนี่ยมันต้องตรงกันนะครับ ต้องมี ผมจะใช้เชือกขึง ขึงหัวท้าย เชือกสีเขียว เชือกสีเขียวเส้นเล็กๆนะครับ ขึง ดึงไปเวลาเราเจาะต้องเจาะให้มันตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันแล้วมันมีปัญหาเวลาเราติดตั้ง เวลาเรายึดอุปกรณ์นะครับ ต้องก้าวให้แม่นนะครับ ก้าวให้มั่นคง ก้าวเหยียบไปที่หัวน็อต นี่ครับ เห็นไหมครับ หัวน็อตมันจะไม่ตรงกันนะครับ รูครับ รูจะไม่ตรงกัน นี่เราก็จะมา สามรูเราจะมา เจาะ ถอนขึ้น นี่ครับ นี่ครับจะไม่ค่อยตรงกันนะครับ จะเยื้องนิดนึงเวลาเราเจาะเราต้อง แต่ก็ แต่กะให้ได้ระดับนะครับ เห็นไหมครับให้รูได้กึ่งกลางของเส้นนะครับ นี่เป็นดอกเจาะไอ้เนี่ยกระเบื้องแกรนิโต เจาะรูกระเบื้องนะครับเอามาใช้ ขนาดสิบมิล ต้องแคะออกหน่อยนะครับ ไม่งั้นติดข้างใน พวกสว่านไร้สายต้องไม่ให้แบตความร้อนไม่งั้น แบตมีปัญหา ต้องหลบหลบในร่ม การเจาะก็ให้ได้องศากับที่จริงต้องมีฉาก ฉากตั้งขึ้น ก็เวลาเจาะก็ให้ให้ให้ตรง ถ้ามี บางทีถ้าเราเจาะขยายรูแบบเอียงซ้ายเอียงขวาเอียง แนว แนวมันจะไม่ตรงกันมันจะ ลันกัน ติดตั้งยากมีปัญหา ต้องพยายามเจาะเจาะลงไปให้ตรง รูแรกครับ รูที่สอง ไม่รู้ไปเห็นหรือเปล่านะพอดีหมวกผมติดอยู่บน อยู่บนหัวบนเห็นไหมครับรูจะไม่ตรงกับเส้นทุกอันน่ะที่เขาเจาะช่างช่างช่างเขาเจาะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ขึงเอ็นขึงแนวให้ให้เราเขา กะกะเอา เวลาเราเจาะอันเนี้ยถ้าเราเอาตามรูเดิมนะ จะมีปัญหาเวลาเรายึด ยึดสกรูขึ้นมาครับ อย่างน้อยๆก็ใกล้เคียงเห็นไหมครับ รูเดิม รูเดิมจะอยู่ตรงโน้นถ้าเราเจาะตรงกลางปุ๊บเห็นไหมครับ จะไม่ตรงกับเส้นเห็นไหมครับ อันเนี้ย พอเราเจาะตรงกันปุ๊บตรงแนวกัน หัวท้ายอ่ะเราเราเราเจาะตรงกลางของรูได้เลยเพราะว่าเราเอาแนวแนวนู้นกับแนว ส่วน สามตัวตรงกลางอ่ะหนึ่งสองสาม เราต้องเจาะให้ได้กึ่งกลางของเชือกที่เราขึงเรียกขึงเอ็นนะครับเชือกเอ็นก็ได้ครับ ต้องหมั่นแค่ออกนะครับไม่งั้นมันเยอะเข้าไปมันติดแล้วมันเจาะไม่ค่อยลง นะครับ รูที่สองเสร็จแล้วเห็นไหมครับ รูขนาดสิบมิล กระเบื้องรู้สึกจะแตกก่อน ดูว่ากึ่งกลางเส้นก็โอเคครับ ทีนี้หัวท้ายเราก็เอาออกได้เลยครับ มีสว่านไร้สายเราก็จะสะดวกนิดนึง ไม่ต้องมี สายไฟขึ้นมากวนใจครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวอันตราย ปล่อยไปก่อน เนี่ย อันนี้เราก็เจาะให้ได้กึ่งกลางเลย เจาะให้ได้กึ่งกลาง ไม่ง่ายนะครับ เทคนิค